สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นไข่หอยเชอรี่นะครับผม นะครับใครจะทำเกษตรนะครับต้องการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับผม วันนี้มีคำตอบนะครับผมเนี่ยครับก็จะเป็น บริเวณสระนะครับหอยเชอรี่เขาก็จะขึ้นมาวางไข่นะครับ บนกิ่งไม้นะครับเขาจะวางไข่นะครับแต่พอสักระยะถ้าเกิดเขาฟักตัวเป็นหอยตัวเล็กๆนะครับเขาจะหล่นลง ที่ น้ำนะครับผมก็จะเป็นไข่หอยเชอรี่ครับนี่ครับช่วงนี้เขาขึ้นมาวางไข่นะครับผมไข่หอยเชอรี่นะครับก็จะมีปริมาณเยอะนะครับหอยเชอรี่นะครับ หลายคนชอบพอกินนะครับผมก็อร่อยดีนะครับมาลวกจิ้มนะครับเนี่ยครับไข่หอยเชอรี่เยอะแยะเลยครับช่วงนี้เขาจะขึ้นมาวางไข่ นะครับโดยเขาจะขึ้นมาเกาะที่กิ่งไม้นะครับเกาะที่โฟมนะครับแล้วก็พอเขาฟัก ตัวเต็มที่เขาก็จะหล่นลงในน้ำนะครับผมเนี่ยครับก็จะเป็นไข่หอยเชอรี่นะครับในสระน้ำนะครับผมก็จะเป็นบริเวณสระนะครับผมที่ จะมีหอยเชอรี่เยอะแยะนะครับผมเนี่ยครับกล่องโฟมเขาก็ขึ้นมาวางไข่นะครับผมเราแค่เอา ภาชนะหรืออะไรไปวางให้เขาหน่อยนะครับเขาก็จะมาวางไข่นะครับพอเขาอ่า ผสม เสร็จนะครับเขาเป็นตัวเล็กๆเขาจะหล่นลงน้ำนะครับไข่หอยเชอรี่นะครับก็จะออกลูกได้เยอะนะครับผมเนี่ยครับก็จะเป็นบริเวณที่ไข่หอยเชอรี่นะครับนะครับที่เขากำลัง โตก็มีนะครับผมเป็นไข่หอยเชอรี่ที่ ในสระนะครับตัวนี้ก็สามารถเก็บมาบริโภคได้นะครับ ก็จะมี รสชาติอร่อยนะครับเพราะเป็นที่นิยมของคนที่ชอบกินนะครับก็เอามาลวกจิ้มนะครับไข่หอยเชอรี่นะครับ นะครับเนี่ยครับไข่เขานะครับ ขึ้นมาวางไข่นะครับไข่หอยเชอรี่นะครับ